สาธิตวิธีการขับรถแบบออฟโรดแบบแนวตลาดบนนะครับ
อะไรนะ
แนวออฟโรดแบบตลาดบนครับ
อ๋อตลาดบน
อ่าเราเราจะมีคันนี้เราจะมีระบบ traction control ครับ อุปกรณ์เราพกอ่า diff lock จากโรงงานหน้าหลังครับ เวลาเราขึ้นเราจะใช้วิธีค่อยๆย่องขึ้น เดินเบาๆครับ แบบผู้ดีไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียภาพพจน์ของตลาดบนหมดอ่ะเริ่มได้ครับ ค่อยๆเดินครับ อย่าเร่งเครื่อง
เอางั้นเหรอ
ค่อยๆเดิน เดินมาเบา
รถไม่ไปครับ
อ้าวชิบหายแล้วตลาดบนรถเดินไม่ไป
ตอนนี้โลหนึ่งแล้วครับ
อะไรวะ
ตัวโลหนึ่ง
ลองใหม่ดิ ลองใหม่ดิ ลืมอะไรเปล่า
ตอนนี้ยิงหน้าหลังแล้วนะครับ
เอาลองดูสิ ลองดูไหมค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับ เดินอย่างนี้ครับสวยครับ เดินอย่างนี้ใช้ได้ครับ
ไม่ไปครับ
อ้าว รถไม่มีกำลังหรือเปล่ารถเราอ่ะ
ตลาดบนเขาไม่เร่งเครื่องกันครับ
เขาต้องเดินอย่างเงี้ยปกติรถตลาดบนก็ขึ้นกันได้นะครับ
มันขึ้นไม่ได้ อ๋อเหรอ
อันนี้รถคุณไม่ดีละ ไม่ใช่แนวตลาดบนครับอย่างเงี้ย ไม่ดีไม่ดี
ผมต้องไปเปลี่ยนรถใหม่ได้แล้ว
เอาใหม่ไปไปลอง take ลอง take แบบตลาดล่างนิดนึงครับ
ขอเปลี่ยนโหมดเป็นตลาดล่างแป๊บนึง
แบบนี้
อ่า แบบนี้เป็นตลาดล่างครับ
นิสัยไม่ดีใช่ไหมครับ
นิสัยไม่ดีครับพวกนี้เราเป็นระดับตลาดบนแล้วอย่าไปทำแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ไม่ถูกต้องครับ
สวัสดีครับ